สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเจ้าหางทั้งหลายแหล่นะคะ ที่จะออกดอกกันมาเยอะแยะเลย ซึ่งดอกเขาก็จะบานได้ 2-3 วันเลยนะคะ แล้วก็สวยงามมาก เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมาขยายพันธุ์กันดีกว่าค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ ค่ะเจ้า3กระถางนี้นะคะ ก็เอามาปักชำไว้ได้ประมาณ3สัปดาห์แล้วค่ะ ก็จะเห็นว่า เขาก็จะแตกหน่อกันออกมาอุดมสมบูรณ์เลยเห็นไหมคะ อันนี้หน่อน่ารักเลยออกมาเป็นหูกระต่ายเลย ผมก็เอาไปนะคะ นี่เลยค่ะ ไปกราฟค่ะ อันนี้ก็กราฟใน เวลาเดียวกันนะคะ ก็ตัดเป็น สั้นๆค่ะ เป็นท่อนสั้นๆ แล้วก็มากราฟบนตอ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหางกระรอกนะคะ ตอนปลูกก็มีเพียงกิ่งเดียวนะคะ แล้วเขาก็เติบโตสูงขึ้นไปจนได้ระยะหนึ่งเขาก็จะเริ่มโค้งงอลงมาทำให้ดูเหมือนกับหางสัตว์จริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัด จากต้นนี้แหละค่ะ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะก็คือมีด แล้วก็สเปรย์นะคะ เช็ดให้แห้งให้สะอาดก่อนเลยค่ะ นี่ห้อยท้าทายนะ ตัดซะเลย เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ค่ะ พอตัดออกไปนะคะ เราก็มาตัดเขา เป็นท่อนตามความยาวตามที่เราอยากได้เลยค่ะ อันนี้ก็อาจจะตัดตรงนี้นะคะ นี่ก็ได้1ต้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะตัดส่วนหนึ่ง เพื่อที่จะกราฟให้ดูนะคะ เวลาเรากราฟเราก็จะตัดประมาณ นิ้วหรือนิ้วครึ่งนะคะ สั้นๆไม่ต้องยาวมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการกราฟก่อนนะคะ ท่อนที่เราตัดออกมาเมื่อกี้นี้เห็นไหมคะ เวลาที่เราดูหน้าตัดของเขาค่ะ เราจะเห็นว่า เขาจะมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่ตรงกลาง นะคะ เป็นกลมๆอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะเอาท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยค่ะ วางประกบกับตอนะคะ ตัด ยอดเขาออกมานะคะ ก็จะเห็นตัว ท่อน้ำเลี้ยงอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ ปาดด้านข้างลงไปค่ะ เพื่อที่จะ เป็นการป้องกันว่าถ้าเกิดว่าน้ำ หยดลงไปเขาก็จะได้ไหลลงไปด้านข้างได้เลยค่ะ ไม่งั้นก็อาจจะทำให้ เน่าได้นะคะ จากนั้นเราก็ดูว่ามันตรงไหม ถ้าไม่ตรงก็เฉือนอีกทีค่ะ ให้ตรง นะคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย แล้วก็เอาเจ้าตอที่เราตัดเอาไว้เมื่อกี้นี้ค่ะนะคะ วางให้ท่อน้ำเลี้ยง ตรงกับท่อน้ำเลี้ยงประกบกันลงไปเลยค่ะ ดูว่าเขาแนบสนิทนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาทิชชู่ แปะไว้ด้านบนหรือกระดาษหรืออะไรก็ได้ค่ะ หรือจะไม่แปะก็ได้นะคะ เราแปะนี่ก็คือป้องกันว่าเวลาที่เราดึงสกอตเทปออกมาค่ะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเขามีหนามใช่ไหมคะ เขาอาจจะเกี่ยวกันแล้วก็ดึงเอา หน่อที่เราอุตส่าห์กราฟเอาไว้เนี่ยค่ะหลุดติดมือออกมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยได้ นะคะ แล้วเราก็ใช้สกอตเทปใสค่ะ แปะลงไปนะคะ รอบแรกนี้ก็คือเรา ติดประคองไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ตรวจสอบดูว่า ท่อน้ำเลี้ยงยังตรงกันดีอยู่นะคะ ค่ะ เราก็ใช้ตัวจริงค่ะ ก็พาดเป็นกากบาทลงไป คราวนี้ลงน้ำหนักนิดนึงนะคะ แล้วก็ติดให้แน่นเลยค่ะ ทั้งสองทาง ค่ะ อย่างนี้นะคะ ถ้าอยากจะให้ชัวร์ก็ ติดอีกทางหนึ่งด้วยก็ได้ค่ะ รอบด้านเลย เสร็จแล้วค่ะ การกราฟบนตอนี้ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเขาเจริญเติบโตเร็วขึ้น แตกหน่อเร็วขึ้น แล้วก็ออกดอกได้เร็วกว่าการที่เราจะปลูกลงดินอีกนะคะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะ เราก็จะวางทิ้งไว้ประมาณ 7 วันก็สามารถที่จะเอา เจ้าสกอตเทปเนี่ยออกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่กราฟเอาไว้เห็นไหมคะ 7 วันที่เอาออกมาไม่เท่าไหร่เขาก็แตกหน่อออกมาสวยงามอย่างนี้นะคะ บางทีก็จะแตกออกมารอบทิศเลยนะคะ เป็น พุ่มดูสวยงามนะคะ อันนี้ก็ยังแตกต่อไปนะคะ นี่ไงออกมาแล้วนะคะ เป็นเล็กๆอยู่ตรงนี้ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นส่วนยอดนะคะ เป็นส่วนยอดที่เอามา อันนี้ก็จะ คือถ้าตัดยาวๆอย่างนี้แล้วมากราฟนี่ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ เวลาที่เรา ติดสกอตเทป แต่นี้ใช้วิธีหลอกเขาโดยการติดจากตรงกลางนะคะ โยงมา แต่ว่าต้องติดมากหน่อยค่ะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูการชำหน่อนะคะ ก็หากระถางที่มีความลึกหน่อยนะคะ แล้วก็ รองก้นกระถางด้วยวัสดุแล้วแต่จะหาได้นะคะ จะเป็นกาบมะพร้าว หรือว่าจะเป็น ถ่านดำ หรือว่าหินภูเขาไฟก็แล้วแต่ แล้วก็ใช้ดินแคคตัสนี่แหละค่ะ เพราะว่ามีความร่วนซุยเหมาะกับเขาดีนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่ออสโมโกสลงไป 10-15 เม็ดนะคะ รวมทั้งเจ้าสตาร์เกิลจีด้วยจะได้ป้องกันแมลงค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เขาลงไปอยู่ใต้ผิวดินสักหน่อยนะคะ จากนั้นก็ ลงได้เลยค่ะ กระถางนี้ก็จะลง2ต้นนะคะ อีกกระถางหนึ่งก็จะเป็น3ชิ้นที่เหลือ ค่ะ เราก็ ช่วยแหวกให้เขานิดนึง อย่าลืมนะคะ ใช้ตัวช่วยในการจับนะคะ เมื่อกี้นี้ เผลอไปเอามือจับ หนามทิ่มติดมือเลยค่ะ เขาจะทิ่มติดจริงๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง แล้วก็ทิ่มลงไป อันนี้เป็น เรียกว่า เด็ดสดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามาชำเลยเนี่ย ก็จะต้องยังไม่รดน้ำประมาณ2สัปดาห์เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรารดน้ำลงไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเน่าได้ นะคะ ก็จะเป็น2ต้นกับ3ต้น ถ้าอย่างนี้เขาจะไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาหิน หรือไม่ก็กรวด มากลบประคองต้นไว้ด้วยค่ะ วันนี้ก็เหลือแต่ กรวดนะคะ ก็ใช้กรวดก็ได้ เราเพียงแต่ว่า ประคองไม่ให้ต้นเขาล้มนะคะ แต่ใหม่ๆเนี่ยถ้าใช้เป็นกรวดที่มีขนาดใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็จะต้องวางใน ที่ร่มรำไรก่อนนะคะ ในช่วง2สัปดาห์เนี่ยค่ะ ที่เรายังไม่ได้รดน้ำเนี่ยค่ะ วางหลบแดดไว้นะคะ แต่ถ้าเป็น แบบนี้นะคะ อันนี้คือ หางสิงที่ ตัดเอาไว้ แล้วก็ วางให้ เขาแห้งค่ะ เนี่ยแห้งสนิทอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เราลงปลูกก็คือรดน้ำได้เลย อันนี้วางจนเขา แตกหน่อแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาลงปลูกเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ หินกรวดโดยรอบนะคะ เพื่อประคองไม่ให้เขาล้ม ดุจริงๆค่ะ หนามเขาเนี่ยเหมือนจะไม่มี พิษสงนะคะ แต่เวลาที่เราจับเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะสลัดหนามติดเหมือนกับเม่นเลยค่ะ แล้วจะฝังเอาออกยากมาก นะคะแค่นี้เดี๋ยวเราก็จะได้5ต้นก็ไปวางไว้ที่ร่มนะคะ2สัปดาห์แล้วค่อยรดน้ำค่ะก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นค่ะ อย่างนี้เราก็ใส่ลวดแขวนไว้ได้เลยนะคะไม่นานเท่าไหร่ก็จะเห็นต้นเขาเติบโตห้อยย้อยลงมาออกดอกให้ชมกันนะคะ ค่ะวันนี้ All About Cactus Channel ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะ